วันนี้เราจะมาให้น้ำนะครับ สวนปาล์มนะครับ เรามาดู ระบบการให้น้ำสวนปาล์มนะครับ เป็นการให้น้ำแบบ หัวผีเสื้อนะครับ ปีกผีเสื้อ หัวผีเสื้อขนาดเล็กนะครับ เป็นการให้น้ำแบบ หล่อเลี้ยงนะครับ <laughs> แบบหล่อเลี้ยงแบบประทังประทัง นะครับ เพื่อให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้ในภาวะ ฤดูแล้งนี้นะครับ แต่แต่ถ้าให้ดีนะครับ เนาะก็ต้อง ปล่อยแบบ ทั่วไปเลยนะครับ แต่อันนี้เราให้แบบเฉพาะจุดนะครับ เฉพาะจุด เป็นแบบหัวผีเสื้อ นะครับ สองฝั่งนะครับสองฝั่ง ฝั่งละสองหัว ระหว่างลำ ระหว่างต้นของของปาล์มนะครับ ก็ถามว่ามันพอไหม มันก็โอเคอยู่นะครับ ก็โอเคอยู่เหมือนกับว่าเราต้อง เปิดไว้นานหน่อยนะครับ เปิดไว้นานหน่อย มันก็ปริมาณก็จะพอเองนะครับ แต่เราต้องใช้เวลาเปิดหน่อย คือแบบใจเย็นนะครับ เปิดแบบไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ แต่ก่อนที่จะ เดินปั๊มเนาะนะครับ เราก็ มาเปิดวาล์วก่อนนะครับ เพราะ แรงดันน้ำ สูงมากถ้าเกิดเราลืมนะครับ ก็จะทำให้ท่อนี่แตกนะครับ เราต้องเปิด เปิดวาล์วน้ำก่อน พอเราใช้สองสวนนะครับ เราปิดแล้วก็ น้ำไปอีกสวนหนึ่งนะครับ แต่เราก็ต้องปิดแล้วก็ต้องเปิดทางเราไว้นะครับนะครับ แต่ถ้าไม่เปิดนะครับ แรงดันน้ำ ทำให้ วาล์วเสียหายได้นะครับ วาล์วหรือข้อต่ออื่นมันอาจจะหลุดนะครับ เพราะแรงดันน้ำจะทำนะครับนี่คือเราจะ ปิดอีกแปลงหนึ่งไว้ก่อนนะครับ ก็จะให้น้ำเข้าอีกแปลงหนึ่งนะนะครับ แต่ก่อนจะเดินเครื่องเนาะนะเดินเครื่องหรือเดินปั๊มเราก็ต้องสำรวจเราเราเราได้เปิดไว้ไหมนะครับเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะพาไป เปิดปั๊มนะครับ นู่นนะครับที่เห็นนู่นเราคลองที่อยู่นู่นนะครับนะครับ เป็นปั๊มไฟฟ้าเนาะเป็นปั๊มไฟฟ้า ขนาด สามแรงสองนิ้วนะครับ แบบส่งไกลนะครับ นะครับ แต่เบรกเกอร์ที่เราติดไว้อยู่ตรงตรงไฟนะครับ อยู่ตรงไอ้เสาไฟนี่แหละนะครับ ไม่แล้วก็มีเบรกเกอร์อีกชุดหนึ่งที่อยู่กับตัวปั๊มนะครับ กรณีที่ว่าปั๊มมีปัญหาเราก็สามารถ stop ไปได้นะครับ คุมไว้สองเบรกเกอร์นะครับ เราต่อ ต่อสายไฟไปนู่นนะลงคลองไปนู่นนะครับนู่นนะครับ นู่นนะครับ ถ้าคิดเป็นระยะทางนะครับ เป็นระยะทางเนาะ ผมคิดว่า ประมาณ สี่ร้อยเมตรได้นะครับสี่ร้อยเมตรได้ ก็เกือบครึ่งกิโลนะครับ สี่ร้อยเมตร นะครับประมาณสี่ร้อยเมตรได้ถึงอยู่ครับ เนี่ยครับ แปลงนี้ที่เขาไถไว้เขาจะ ลงอ้อยนะครับปลูกอ้อย เขาผานสามมาลงนะครับตัวเขาไถไว้เนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นแนว แนวถนน สาธารณะครับเสาไฟก็มาสุดอยู่แค่นี้นะครับ เนาะนอกนั้นเราก็ลาก สายไฟลงไปที่คลองนู่นแหละครับ รวมๆแล้วนะครับ ประมาณสี่ร้อยเมตรอย่างที่ว่าเนาะนะครับ นี่ครับสายไฟไอ้ เบเกอร์ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับตรงหม้อไฟตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ เบเกอร์ขึ้นนะครับเราเบเกอร์ขึ้นเนาะครับ อันนี้ สามารถตั้งเป็น auto ได้นะครับเป็น auto ได้ นะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะมาปิดมาเปิด สามารถซื้อ time meter electronic timer ตัวนี้มา มาตั้งเป็น ปิดเปิดอัตโนมัติได้นะครับแต่นี้ของเราจะไม่แบบอัตโนมัติเราจะเป็น manual นะครับ ปุ๊บนะครับยกขึ้นนี้ก็ ปั๊มมันก็ทำงานแล้วครับนะครับดูจาก มิเตอร์เนาะ มิเตอร์ที่หมุนนะครับ โอเคครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปลง เราไปดู แรงดันน้ำกันครับ ระหว่างหัวผีเสื้อนะครับที่ที่มันจะ ออกว่ามันจะโอเคไหมนะครับ คือคือเมื่อวานนี้ก็มารถทีนึงแล้วครับ พอดีปั๊มมีปัญหานะครับ ปั๊มมีปัญหาคือ มีหอยเข้าไปติดใบพัดมันนะครับทำให้ น้ำไม่แรงครับ น้ำไม่แรง วันนี้ก็เลยจะลองพามาดูอีกว่ามันจะแรงไหมน้ำจะแรงขึ้นไหมครับ เมื่อวานแรงดันน้ำ ไม่ดีหัวผีเสื้อ คือไม่บินนะครับน้ำไม่บิน น้ำไม่กระจายพูดง่ายๆนะ น้ำไม่กระจาย แรงดันไม่มีนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะพามาดูครับถ้าเกิดแรงดันน้ำดีหัวผีเสื้อมันก็จะ กระจายรอบ รอบหัวมันนะครับ เป็นการหล่อเลี้ยง ต้นปาล์มเพื่อให้อยู่รอด จริงๆปาล์มมันก็ทนอยู่แล้วนะครับทนแล้วนะทนแรงอยู่แล้วแหละครับแต่เราก็ ช่วยเขานะครับช่วยเขา ให้เขาสามารถที่จะ ดำรงอยู่ได้แล้วก็ สร้างทลายปาล์มให้เราเก็บเกี่ยวนะครับ ได้ดีขึ้นนะครับ ถามว่าถ้าจะลดจริงๆมันต้องลดแบบ แบบน้ำลาดเลยครับทั่วทั้งแปลงเลยเนาะตัวนี้เรา เราเปิดเฉพาะจุดนะครับเราเปิดเฉพาะจุด แค่ระหว่างสองฝั่งหัวผีเสื้อขนาดเล็กนะครับ พามาดูครับ ครับที่เราต่อไว้ น้ำน้ำเริ่มมาแล้วครับน้ำเริ่มมาแล้ว โอ้ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ อย่างนี้โอเคเลยครับอย่างนี้โอเคเลย เมื่อวานน้ำจะไม่อย่างนี้นะครับเมื่อวาน เมื่อวานน้ำจะไม่พุ่งอย่างนี้นะครับเมื่อวานแบบ หยดก็ไม่หยดครับ ออกแต่ลม แต่วันนี้โอเคเลยครับถือว่าถ้าเกิด หัวผีเสื้อกระจายรอบที่ทางแบบนี้ก็โอเคเลยครับ เห็นว่าอย่างนี้นะครับพี่น้อง ถ้าเราเปิดไว้นานๆนะครับ น้ำนี่ท่วมเลยนะครับท่วมท่วมรอบโคนเลยนะครับท่วมลำต้นเลยนะครับ เนาะ เนี่ย อันนี้อันนี้หัวหนึ่งนะครับหัวหนึ่งที่เราเจาะไว้แล้วก็ แล้วก็นี่อีกหัวหนึ่งครับ พอดีมันมันติดทางปาล์มเนาะนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ สองฝั่งนะครับเราเราเราวาง สาย พี อี นี่สองฝั่งเลยนะครับสองฝั่ง ฝั่งละสองหัวนะครับ ก็รวมเป็นต้นละสี่หัวนะครับต้นละสี่หัว ครับ อันนี้รู้สึกว่า หัวมันจะอยู่ข้างล่างครับก็ไม่เป็นไรเนาะแต่อีกหัวหนึ่งรู้สึกว่ามัน มันจะชำรุดหักก็ไม่เป็นไรก็ขอให้มันออกอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ คือ เอ่อแปลงแปลงนี้เรา เราวางหัวผีเสื้อไว้ตั้งแต่ตอนที่เขายัง เล็กๆอยู่นะครับ ตอนที่เริ่มปลูกประมาณที่เอาลงดินนะครับ ก็วางไว้อย่างนี้รดไว้อย่างนี้มาตลอดนะครับรดแบบนี้มาตลอดครับ ช่วงหน้าฝนเราก็ ไม่ลดนะครับ ช่วงหน้าฝนเราก็ไม่ลด เราก็จะลดหน้าแล้งแบบนี้นะครับเนาะครับ เอา น้ำทำไมไม่แรง น้ำหลุดตรงไหนนอทีนี้ รู้สึกว่าจะมี <laughs> มีมีน้ำหลุดตรงไหนสักแห่งหรือเปล่าครับ น้ำไม่ค่อยแรง ปกติมันจะแรง อันนี้ <laughs> อันนี้ไม่แรงครับเห็นไหม เนี่ย เมื่อวานออกแบบนี้นะครับ เมื่อวาน เนี่ยออกแบบนี้ครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับ เมื่อกี้มันยังบินอยู่เลยนะครับ น้ำยังบินอยู่เลย หรือยังหรือหรือน้ำเพิ่งกำลังเดินมา น้ำระหว่างอยู่ระหว่างการเดินทางหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ อ๋อน่าน่าน่าจะกำลัง น้ำกำลังเดินเดินยังไม่เต็มท่อครับ ยังไม่เต็มท่อน้ำก็จะไม่แรง อ๋อน่าจะใช่ครับ น่าจะใช่ เนี่ยครับ ก็ก็ก็คงจะเริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยแบบนี้ครับ สายที่เราใช้หกหุนนะครับหกหุน ก็ถ้าเป็นหัวผีเสื้อก็เป็นหัวผีเสื้อขนาดเล็กนะครับ สี่หุนนี่มันจะเล็กไปหน่อยครับสี่หุนจะเล็กไปหน่อย ถ้าแนะนำก็หกหุนโอเค กำลังพอดีก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปครับ อันนี้น้ำที่เราตัดหญ้ามันรั่วนะครับ ก็ไม่เป็นไรถ้ารั่วเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือว่ามันรั่วอยู่ในไร่เราไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่ารั่วมากแรงดันมันจะลด มันก็จะไม่สม่ำเสมอเราก็ ต้องหาอะไรมารัดไว้นะครับ หรือไม่ก็ตัด หรือไม่ก็ตัดแล้วก็ต่อใหม่ครับ ตัดแล้วก็ต่อใหม่เลย นี่ครับ เนี่ยแบบนี้ครับถือว่า พอไหมฮะน่าจะ ถ้าเปิดนานๆก็โอเคนะก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับเห็นแบบนี้ครับ ก็ช่วยได้อยู่ครับช่วยได้อยู่นะครับ ช่วยได้อยู่ นี่ครับ เนี่ยเราวางมา กึ่งกลางกึ่งกลาง กึ่งกลางสวนเลยนะครับ เป็นวาล์วดักไว้นะครับ ท่อท่อที่อยู่ใต้ดินเป็นขนาด สามนิ้วนะครับสามนิ้วนะครับ จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ นะครับ อันนี้คือฝั่งฝั่งขวานี่ฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้าย เราก็ถ้าเปิดทีเดียวมันก็แรงดัน แรงดันไม่พอนะครับเราก็ต้องเปิดลดทีละ ทีละฝั่งนะครับทีละฝั่งแล้วก็ ปิดวาล์วนี้ไว้ก่อนแล้วก็เปิดวาล์วนี้นะครับ ถ้าฝั่งนี้ลดเสร็จแล้ว เราค่อยมาเปิดวาล์วนี้นะครับเนาะ แรงดันเริ่มโอเคแล้วครับ น้ำยังไม่เต็มท่อถ้าเกิดน้ำเต็มท่อแรงดันก็จะสม่ำเสมอนะครับ โอเคเลยครับ เดี๋ยวจะเปิดดูแรงดันให้ดูนะครับ นี่ครับแรงดันน้ำดูครับ แรงไม่แรงก็ดูพี่น้อง ดูครับ อันนี้ ปั๊มไฟฟ้าขนาดสามนิ้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่สามแรงสองนิ้ว แบบ แรงดันสูงส่งไกลนะครับ การเลือกใช้ปั๊มก็ต้องดูด้วยครับเนาะว่า แบบน้ำมากหรือแบบส่งไกลนะครับ ของเรา แหล่งต้นน้ำมันอยู่ไกลเนาะนะครับเราก็ต้องใช้ ปั๊มแรงดันสูงนะครับเนาะปั๊มแรงดันสูง แบบส่งไกลนะครับ สามแรง สองนิ้วนะครับดูครับ อันนี้เราเปิด ทีละสี่แถวเนาะทีละสี่แถวนะครับ ถ้าเปิดมากก็หัวผีเสื้อมันก็ ออกไม่แรงมันก็จะไม่บินแต่ก็ได้อยู่นะถ้าแบบเปิดแบบซึมๆนะครับ ถ้าไม่ขี้เกียจเปิดปิดวาล์ว บ่อยนะครับ อย่างนี้จะเอาเอาแบบเห็นผลเนาะเราก็เปิดทีละ ทีละสี่แถวนะครับ เดี๋ยววาล์วนี้มันชำรุดเดี๋ยวต้องเอา ต้องเอาวาล์วนี้ไป ปิดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งหนึ่งเราเปิดทีละฝั่งเอาครับเปิดทีละฝั่ง ปิดไว้ก่อนนะครับ ปิดไว้ก่อน โอเคครับ เราปิดไว้แบบนี้ครับ ปิดไว้แบบนี้ที่เราฟังก่อนเนาะ ไม่ใช่ นี่ครับ ต้องช่วยเขาครับ เพราะว่าถ้าไม่ช่วยไม่ได้ผลผลิต เพราะปาล์มกำลังออกทลาย ปาล์มกำลังออกทลายครับ แจ๋วเลยครับ <laughs> เมื่อวานผิดกันคนละเรื่องครับ เมื่อวานแบบโอ้โหเสียอารมณ์ครับเมื่อวาน วันนี้โอเคเลย วันนี้โอเคเลยครับ วันนี้ หอยมันเข้าไปติดตรงใบพัดซอกใบพัดมันนะครับ นี่ดูพี่น้องดูครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ลดน้ำให้เขาเนาะมันก็จะมีผลกระทบ ต่อทลายปาล์มนะครับ มันอาจจะสุก สุกไม่เต็มที่นะครับ หรือสุกแล้วอาจจะไม่สมบูรณ์เหี่ยวๆน้ำหนักก็ไม่ดีอะไรประมาณนั้นครับ มันก็มีผลกระทบเนาะนะครับ ครับ อันนี้ปาล์มต้นนี้เราเป็นปาล์มซ่อมนะครับ เป็นปาล์มซ่อม เห็นไหมครับ โตมากเลยครับ โตไวนะครับ ปาล์มถ้าเกิดว่าไม่สมบูรณ์นะครับ หนึ่งถึงสองปี หรือสามปีเราเราเอาออกแล้วก็ซ่อมนะครับ เอาออกแล้วเราซ่อมก็ยังทันอยู่นะครับ นะครับ โอ้ อันนี้ <laughs> อันนี้ผลงาน ผลงานการตัดหญ้าครับ ผลงานตันการตัดหญ้าเล่นตัดสายหมดเลยครับ แบบนี้เราเดี๋ยวต้องซ่อมนะครับ ต้องต่อต้องต่อใหม่ครับ ไม่เป็นไรโอเคนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับ ดูครับความเห็นไหมดูครับน้ำแรงไม่แรงก็ดูครับปั๊มสามปั๊มสามแรงสองนิ้วนะครับครับเดียวน้ำเต็มนะครับเห็นไหมไม่ธรรมดานะครับ อันนี้ถ้าถ้าเราต่อนะครับ แรงดันมันก็จะออกสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเราไม่ต่อมันก็จะสูญเสียแรงดัน แต่ขนาดรั่วตรงนั้นเห็นไหมครับ มันก็จะบินหัวผีเสื้อปีกผีเสื้อก็จะบินครับ สวยงามเห็นนะครับ นี่ครับปาล์มเอ่อสี่ปีปาล์มสี่ปีเอ่อมิเอ่อมิถุนาเนาะมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาสี่ปีปาล์มสี่ปีเจ็ดเดือนแล้วครับ เข้าเจ็ดเดือนแล้วเนาะนะครับปาล์มสี่ปีครับ นี่ครับ มันก็มี ทลายตัวผู้ ช่อดอกตัวผู้เยอะเลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันโดนแรงโดนแรงถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยเขา ก็ยิ่งจะไปกันใหญ่นะครับ นี่ครับ หัวผีเสื้อ เนี่ยแบบนี้ครับ นี่ครับ แต่ถ้าเกิดเราให้เขาตั้งตรงให้ได้ยิ่งดีครับ แต่อย่างว่าเนาะ หลักปฏิบัติจริงๆมันไม่ตรงครับบางหัวบางหัวก็เอียงบางหัวก็ตรงก็ก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้ได้น้ำแรงมาอย่างนี้ครับ เนาะเดี๋ยวเขาก็ซึมอะไรของเขาเองครับ นี่ครับแรงดันน้ำ เนี่ย ต้องแบบนี้ครับ เห็นแบบนี้ ประมาณนัก ปล่อยไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยโอ้โหน้ำเยอะได้น้ำเยอะนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ จะบอกให้ก่อน นี่ฮะ ดูครับดู เห็นไหม ดูครับพี่น้อง ครับเดียวเห็นไหม น้ำ เริ่มเริ่มขังแล้วครับเห็นไหม ถึงบอกว่า เห็นหัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ หัวเล็กๆอย่างนี้ได้น้ำเยอะนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยท่อครับท่อ ท่อขนาดสามนิ้ววางนะครับ วางกลาง ดูครับ แล้วก็ใส่ ตัวแยกนะครับ วาล์ว ไปฝั่งละสองเส้นนะครับ ฝั่งนี้ก็สองเส้นนะครับ แล้วก็เปิดทีละฝั่งนะครับ เปิดออกทีละฝั่ง อันนี้ท่อขนาดสามนิ้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกบกบให้มันดีๆครับอันนี้ช่วงนั้นก็ ช่วงวางใหม่ๆเนาะก็ไม่ได้กบไม่อะไรครับ เพื่อความสะดวกในการทำงาน เดี๋ยวถ้า นี้เราก็มีเวลากบให้ดีแล้วก็ วาล์ว ต้องเอาขึ้นมาเหนือดินนะครับ เพื่อจะได้สะดวกในการใช้งาน เห็นไหมดูครับ แป๊บเดียวครับเห็นไหม น้ำขังไหมแป๊บเดียวครับ เนี่ย ถึงบอกว่า เห็นเห็นเป็นหัวผีเสื้อเล็กๆอย่างเงี้ย ถ้าแรงนั้นน้ำดีอะไรดี ลดแป๊บเดียวครับ เนี่ย นี่ครับ สายที่เราใช้หกหุนนะครับ แล้วก็หัวใช้หัวปีกผีเสื้อ นะครับ ถ้า ใครจะเอาไปไปทำก็ได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้นะครับ เป็นการลงทุนที่ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมาก แต่ผลลัพธ์ ที่ผมทดลองมาก็ถือว่าโอเคครับ โอเคเลยแหละนะครับ มันขึ้นอยู่กับ ชั่วโมงในการเปิดเนาะนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการน้ำเยอะเราก็เปิดเยอะหน่อยนะครับ ชั่วโมงขึ้นนะครับ ประมาณชั่วโมงขึ้นได้ผลนะครับ ชั่วโมงขึ้น ชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับ ถ้าใครสามชั่วโมงยิ่งโอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่ครับ ปาล์ม ปาล์มก็ทยอยสุกครับ แต่มัน ไม่เยอะเนาะไม่เยอะก็ไม่คุ้มกับ ค่ารถที่เราไปขายก็เลย ไม่เป็นไรก็ปล่อยให้เขาสุกไปงี้ก่อนครับ เดี๋ยว ดูภาพรวมก่อนว่า เอ่อให้มันได้คุ้มค่ารถนะครับให้มันพอถึงจะตัดทีเดียวครับไม่เป็นไร ครับของอยู่ในสวนเราเน่าปล่อยให้เน่าให้อะไรไปก็ไม่เป็นไรครับ เป็นปุ๋ย นะครับ ทางปลาไหมที่เราปล่อยไว้เนี่ยก็ตัดก็ไม่ได้เอาไปทิ้งต้องไปเอาทำลายนะครับ ปล่อยให้มันคลุมดินเป็นปุ๋ยนะครับ คลุมดินเป็นปุ๋ยอยู่งี้เลย นี่ครับ โอเคเลยครับ ถือว่าโอเคเลยละ คนละคนละเรื่องกับเมื่อวานเลยครับ เมื่อวานนี่โอ้ นี่นะแป๊บเดียวเห็นไหม พี่น้องว่าเห็นไหมนี่ เนี่ย น้ำขังเลยครับเห็นไหมนี่ นี่ครับ ขนาดขนาดเปิดแป๊บเดียวยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับ เนี่ย ก็ก็แสดงว่ามันปลายฝนต้นหนาวเนาะมันก็อาจจะมีความชื้นความอะไรหลงเยอะอยู่ก็ พอเปิดน้ำมาน้ำก็เลย ขังไวนะครับ ขังไวหน่อย เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ถ้าหัวผีเสื้ออย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าหว่านปุ๋ยลงก็โอเคเลยนะครับ หว่านปุ๋ยลงเฉพาะจุดเฉพาะหัวผีเสื้อนี่ได้เลยครับ ปุ๋ยก็จะละลายเลยนะครับ ปุ๋ยละลายถ้าใส่ปุ๋ยหน้าแล้งก็ใส่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ท่อ พี อี นะครับไม่สาย พี อี นะครับ หรือท่อ พี อี เนี่ยขนาดหกหุนนะครับ หกหุนเนาะครับ ขายเขาขายเป็นม้วนนะครับ ขายเป็นม้วน ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรมีนะครับ แล้วก็หัวผีเสื้อนะครับ แจ้งเข้าไป นี่ครับ อย่างนี้โอเคเลยครับ work เลยครับ work เลย นี่ฮะ ว่างๆนี่คือปาล์มมัน เอ่อไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยเอาออก เปิดเปิดแสงนะครับ นะครับ เปิดแสงให้เขานะครับ รอบรอบรอบ หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกต้นนี้นะครับ หกต้นนี้ก็จะได้รับแสงเต็มที่นะครับนะได้รับแสงเต็มที่ ข้อดีนะครับ ของการเอาออก ไม่ใช่ว่าเราจะเสียเอ่อเสียผลผลิตไปนะ ไม่จริงครับ <laughs> ไม่จริงครับ เพราะว่า สูญเสียผลผลิตต้นนี้จริงนะครับ แต่ผลผลิตมันก็จะไปฝากอยู่กับอีกหกต้นที่อยู่รอบๆนะครับ เขาคิดเฉลี่ยนะนะครับ เฉลี่ย เฉลี่ยทั้งปีเนาะนะครับ เฉลี่ยทั้งปี ผลผลิตไม่ได้หายไปไหนครับ ผลผลิตไม่ได้หายเท่าเดิมครับ อาจจะเพิ่มมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ เพราะปาล์มมันสมบูรณ์นะครับ ที่เขา ได้ทดสอบได้วิจัยมานะครับ ทั้งนักวิชาการมั่งนักวิชาเกินมั่งนะครับ สรุปแล้ว ดีครับดี เป็นการเปิดแสงนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปปลูกให้ ให้ถี่ให้อะไรนะครับ แต่ปาล์มมันก็ก็จะมีสูตรปลูกอยู่นะครับเก้าคูณเก้า สิบคูณสิบ สิบสองคูณสิบสองก็แล้วแต่สายพันธุ์นะครับ นี่แล้วแต่สายพันธุ์ โอเคนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม